My angel, my girls, my sunshine.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ P.A.NAVIGATOR นะครับ จะมานำเสนอนะครับ คลิปรีวิวสินค้านะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็นรีวิวสินค้าประจำปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นคลิปรีวิวที่ อี พี สิบเอ็ด ประจำปี สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้นะครับ จะมานำเสนอสินค้าจอตรงรุ่นนะครับ เก้า นิ้วนะครับผมนะฮะจอตรงรุ่น เก้า นิ้วนะครับสำหรับอ่า d-max All New นะครับผมสำหรับอ่า หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับนะฮะสำหรับตัว New Colorado นะครับนะฮะวันนี้นะครับแอดมินจะมารีวิวซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ กับตัวจอ Android Kevlar นะครับรุ่น
อีกสามร้อยเมตรให้เลี้ยวข่วา
อา เค เก้า สอง หนึ่ง หก ที สาม เอ ดี นะครับ มาประกอบเข้าชุดกับตัวจอ
อีกห้าสิบเมตรให้เลี้ยวขวา
New d-max นะครับ โอเคนะครับผม
อีกสี่ร้อยเมตร ให้เข้าซ้าย
ก็ระบบปฏิบัติการเป็น Android เก้า แท้นะครับ แรม สอง รอม สิบหก เดี๋ยวแอดมินจะมาทำการรีวิวสินค้าให้ชม
ให้เข้าซ้าย
แบบเชิงลึกเลยแล้วกันนะครับนะฮะโอเคครับ
อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ให้เข้าขวา
โอเคครับ ทีนี้มาชมสเปคสินค้ากันนะครับผมนะตอนนี้มีหลายเพจหลายที่นะครับอ่าลงโฆษณาสินค้าสเปคไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ มีบางบางโรงงานนะครับ แอบทำ ยู ไอ ครอบหลอกสเปคมาโดยที่อ่าบางร้านก็ไม่ทราบนะครับ วันนี้แอดมินก็จัดการจะมารีวิวสเปคแท้ๆให้ดูแล้วกันนะครับ วันนี้แอดมินก็จะมา แนะนำสเปคอ่านสเปคให้ฟังนะครับว่าสเปคจริงๆแล้วเป็นยังไง วันนี้แอดมินก็ทำการโหลดแอปพลิเคชันมาสองตัว ไม่เอาตัวเดียวแล้วนะครับ เพราะมีบางคนก็บอกว่ามันอาจจะไม่ตรงก็ได้นะ อ่ะ จัดไป แอดมินจัดการโหลดแอปพลิเคชันให้ สองตัวนะครับ แอปแรกก็เป็นแอปยอดฮิตที่ใช้กันเยอะนะครับ คือ ซี พี ยู แซด เหมือนเดิมนะครับ ซี พี ยู แซด โอเคนะครับนะฮะ ก็มาอ่านสเปคกันนะครับผมนะฮะ ก็จะเป็น ซี พี ยู สี่ core นะครับนะฮะ การ์ดจอ จี พี ยู Render เป็น Mali สี่ร้อย นะครับนะฮะ Device นะครับ Device RAM นะครับ Total RAM นะครับผม เห็นไหมฮะ Total RAM นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็คือสองจิกนั่นเองนะครับ Total ROM นะครับ total อ่าตัว ROM นะครับ ROM คือ สิบหก นะครับ แต่ว่าระบบได้จองไปแล้วก็จะเหลือให้ใช้อยู่ประมาณเกือบ สิบสอง นะครับผมนะฮะ System นะครับ System ระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชันเก้า แท้นะครับ ไม่ใช่ข้างนอกเป็น เก้าจุดหนึ่ง นะครับ แต่ข้างในระบุแค่ แปดจุดหนึ่ง ตอนนี้เห็นเยอะเลยนะครับ อ่ะ ไม่พอครับ เอาอีกสักหนึ่งแอปนะครับ เป็นแอปที่ชื่อว่าอ่า Device นะครับ Info เอช ดับเบิลยู ก็คือ Hardware นะครับผม อ่ะจัดไปแอปเดียวไม่เคยพอจัดให้นะครับสองแอป โอเค เห็นไหมครับมาแล้วนะครับ ในส่วนของหน้า General นะครับผม นะฮะ แพลตฟอร์มอ่า Android นะครับ เป็นเวอร์ชันเก้านะครับผมเป็น Android เวอร์ชันเก้า RAM นะครับเห็นไหมครับ RAM สองจิกนะครับผม RAM สองจิกนะครับ นะฮะ อ่า จี พี ยู Render สี่ร้อย นะครับ เป็น เอ็ม พี สี่ร้อย ก็ตรงกันทั้งคู่ ดังนั้นตัวนี้นะครับ สเปคเต็งสเปคตรงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหลอก ไม่มี ยู ไอ ครอบหลอกสเปคเหมือนหลายเหมือนหลายแบรนด์หลายค่ายนะครับ อ่า โอเค ทีนี้ มาชมรายละเอียดอื่นๆกันอีกนะครับนะฮะตัวเครื่องนะครับ เราทราบไปแล้วสเปคเป็นอย่างไรนะครับผมทีนี้มาดูอุปกรณ์บ้างนะครับ หลักๆก่อนนะครับ อันดับแรกก่อนนะครับ ก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับ เป็นแบบชนิดสายนะครับ เสียบเสียบที่ตัวหลังเครื่องนะครับ ผมเสียบที่ตัวหลังเครื่องนะครับ เอาไปไว้ที่อ่าประมาณลิ้นชักเก็บของเนาะ อ่ามีอ่าในส่วนของชุดสายแจ็ค อาร์ ซี เอ ต่างๆนะครับ ก็จะมีมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีอ่ามีในส่วนของ วิดีโอ output ก็คือต่อจอเพดานนะครับนะฮะ นะฮะ เอ ยู เอ็กซ์ out นะครับ แอล อาร์ ก็คืออ่าต่อชุดสัญญาณไป pre out นะครับผมมีวิดีโอ in หนึ่งช่องนะครับวิดีโอ in ต่อ ต่อกล่องทีวีดิจิตอลก็ได้นะครับนะฮะอันนี้เป็น เอ ยู เอ็กซ์ out เอ ยู เอ็กซ์ in ก็ต่อกล่องทีวีดิจิตอลนะครับ ก็คือเอาเป็นว่าต่อทีวีดิจิตอลได้ ต่อจอเพดานได้ มีสัญญาณไปชุด pre out สัญญาณ หนึ่ง คู่สัญญาณนะครับนะฮะเป็น เอฟ อาร์ เอฟ แอล ก็สามารถดึงไปใช้งานได้เลยนะครับนะฮะมีเสา Wi-Fi ชนิดแยกนะครับ เป็นเสา Wi-Fi ชนิดแยกนะครับ รับสัญญาณได้ดีขึ้นกว่าเสา Wi-Fi ชนิด Built-in นะครับ นะฮะมีเสา จี พี เอส ชนิดแยกนะครับ ทางร้านแถมโปรแกรม จี พี เอส ให้ฟรีและอัปเดตให้ตลอดอายุ เดี๋ยวจะพูดในช่วงท้ายนะครับ นะฮะอันนี้เป็นสายสำหรับกล้องมองหลังนะครับ เป็นสายสำหรับกล้องมองหลัง และ มาเป็นแบบตรงรุ่นก็ต้องมาพร้อมกับ สายไฟปลั๊กตรงรุ่น Isuzu แบบมาตรฐานนะครับ นะฮะจับเสียบได้เลยนะครับผมนะฮะแต่ต้องเช็คนะครับมี Isuzu หรือเชฟบางตัวที่ปลั๊กตรงรุ่นไม่ใช่แบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นในเคสที่เป็นตัวจอแบบ built-in นะครับจะไม่ใช่ปลั๊กตรงรุ่นสไตล์นี้ แต่ว่าปลั๊กมาตรฐานของ Isuzu จะคือตัวนี้นะครับ ถ้าของเดิมท่านไม่ใช่จอจับเสียบได้เลยครับอ่าตรงรุ่นเป๊ะๆนอกเหนือจากนี้นะครับก็จะมีในส่วนของอ่าคู่มือนะครับ คู่มือที่ทางร้าน อ่าได้ทำแนบเอาไว้ให้นะครับผมนะฮะ โอเค ทีนี้ก็มาดูสเปคคร่าวๆในส่วนลึกนะครับนะฮะอะไรได้บ้างอันดับแรกก่อนอ่าง่ายๆก่อนก็ control ที่พวงมาลัยนะครับ ใช้ได้ชิวๆนะครับอ่าในส่วนของมีอ่าบลูทูธนะครับอ่า ฟังเพลงโทรศัพท์นะฮะได้หมดนะครับ มี Play Store นะครับมี Play Store นะครับนะฮะ โหลดแอปพลิเคชันเองได้เลยนะครับ เพียงแค่เราแชร์ Wi-Fi จากมือถือให้นะครับผมนะฮะเราก็เห็นไหมฮะมี คีย์ลัดต่างๆนะครับอ่ามีเคลียร์แรมนะครับมีเคลียร์แรมได้นะครับผมนะฮะดึงแรมออกมาได้นะครับผมอ่ากำลังขับอยู่ประมาณอ่าห้าสิบวัตต์นะครับนะครับมี อี คิว ทั้งหมดประมาณ สิบสอง band เห็นไหมฮะ ขณะฟังเพลงสามารถพักหน้าจอได้นะครับนะฮะเห็นตรงนี้ไหมครับจิ้มตรงนี้กดดวงอาทิตย์ปั๊บ เบาแสงหนึ่ง step ปั๊บจอดับเลย จิ้มอีกทีก็มาอ่าง่ายๆนะครับผมโอเคฟัง เอฟ เอ็ม ได้ปกตินะครับเสียบสายสันเสาสายเสาอากาศเข้าที่ตัวหลังเครื่องได้เลย นะครับอ่าเดี๋ยวลองดูไฟล์ไฟล์วิดีโอบ้างนะครับลองลองดูไฟล์วิดีโอบ้างนะครับ อ่า ชัดคมชัดนะครับ ชัดทุกมุมนะครับ อ่าโอเคนะครับกับจอตัวนี้นะครับผมเป็นจอ Capacitive เวอร์ชันใหม่นะครับผมนะฮะ มีเป็นลักษณะคล้ายๆ Gorilla Glass คมครอบอยู่ที่ด้านนอกด้วยนะครับนะฮะจะเพิ่มความแข็งแรงของจอด้วยนะครับ โอเค นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะอ่าในส่วนของ เดี๋ยวขออนุญาตปิดแอปก่อนนะครับ ปัดนะฮะง่ายๆครับผมนะฮะในส่วนของอ่า อี คิว นะครับนะฮะมีทั้งหมด สิบสอง band นะครับอ่าเดี๋ยวลองปรับให้เสียงดีขึ้นหน่อยนะครับลองใช้ลองใช้ อี คิว สำเร็จรูปหน่อยนะครับอ่าลองฟังใหม่นะครับ เห็นไหมครับอ่าเสียงดีขึ้นแล้วนะครับอยู่ที่การปรับจูนนะครับผมนะฮะ อ่ารถท่านไม่จำเป็นต้องเป็นลำโพงก็เสียงดีขึ้นนะครับผมเมื่อใช้เครื่องเสียงตัวนี้เข้าไปนะครับผมโอเค นะครับในส่วนอื่นๆนะครับในส่วนอื่นๆก็อ่า แอดมินจะโหลดแอปพื้นฐานเอาไว้ให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทีวีออนไลน์นะครับวิทยุออนไลน์ นะครับนะฮะ YouTube นะครับรวมทั้ง YouTube พิเศษตัวพิเศษตัวโนโฆษณาก็ลงไว้ให้นะครับนะฮะ จุกนะครับอ่า Spotify ครบหมดนะครับลูกค้ามีหน้าที่เดียวคือ นะครับเข้า Play Store นะครับคอยหมั่นอัปเดตแอปทุกอย่างให้อ่าเขาเรียกว่าล่าสุดอยู่เสมอ ก็พอ อยากได้แอปอะไรก็โหลดเพิ่มเอาได้เลย นะครับนะฮะ อื่นๆนะครับอื่นๆที่มีนอกเหนือจากนี้นะครับผมก็ ลักษณะของตัวการใช้งานนะครับก็คือสามารถรับ Wi-Fi ได้นะครับผมนะฮะเราก็แค่แชร์ Wi-Fi ให้เขานะครับนะฮะโหลดแอปเพิ่มเติมได้ปกติ นะครับในส่วนของ จี พี เอส นะครับในส่วนของ จี พี เอส นำทางนะครับในส่วนของ จี พี เอส นำทางตรงนี้นะครับ เฉพาะที่ร้านเรานะครับแอดมินมีบริการลงโปรแกรม จี พี เอส แบบออฟไลน์ใช้งานได้ทั่วไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดโดยที่ ไม่ต้อง ใช้อินเทอร์เน็ตเลยนะครับอัปเดตให้ฟรีตลอดอายุเครื่องด้วยนะครับ โปรแกรมตัวใหม่นะครับผมค่อนข้างภาพค่อนข้างสวยนะครับผมนะฮะแต่ตอนนี้ขึ้นค้นหาสัญญาณเพราะว่าแอดมินเอามา test บนโต๊ะไม่ได้ต่อเสา จี พี เอส นะครับผมอ่าแต่ให้เห็นรูปร่างหน้าตาอ่ามันเป็นแบบนี้นะครับผมสามารถ นำทางพร้อมกับฟังเพลง เอ็ม พี สาม ได้นำทางพร้อมกับใช้ดู YouTube ได้โดยแบ่งครึ่ง สองจอเหมือนกับตัวต้นเหมือนเหมือนกับต้นคลิปที่แอดมินได้ทำให้ดูแล้วนะครับผมแผนที่อัปเดตแอดมินอัปเดตให้ฟรีตลอดอายุเครื่องนะครับอัพอย่างไรคอยติดตามหน้าแฟนเพจ นะครับไม่จำเป็นต้องมาแผนที่จะออกประมาณทุกเดือนสิบ หลังเดือนสิบของทุกปีแล้วกันอยู่ที่บ้านจะทำได้ขอแค่มีความรู้พื้นฐานด้านคอมพิวเตอร์นะครับผมนะฮะจากประสบการณ์ของแอดมินสามารถสอนการใช้งานอัปเดตให้ได้แน่นอนนะครับผมนะฮะสินค้าดีๆแบบนี้นะครับผมนะฮะสินค้าดีๆแบบนี้เป็นสินค้ามาตรฐานนะครับเป็นสินค้าจากแบรนด์ Kevlar นะครับผมนะฮะดูแลอ่าและและดูแลหลังการขายโดยบริษัท ที ดี อาร์ ไอ นะครับผมโดย P.A.NAVIGATOR นะครับนำมาจำหน่ายต่อนะครับผมสินค้ามีประกันหนึ่งปีนะครับนะฮะ เฉพาะลูกค้าที่โอนชำระนะครับแอดมินส่งฟรีเคอรี่นะครับ อ่าสินราคาสินค้าอาจจะมีเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่ณปัจจุบันที่แอดมินทำคลิปตอนนี้นะครับราคาสินค้าอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับนะฮะยกชิ้นเลยทั้งชุดเลยนะครับผมนะฮะจ่ายเงินทั้งทีนะครับเพิ่มอีกนิดเอาของดีไปเลยดีกว่านะครับดีกว่าซื้องาน โอ อี เอ็ม ไม่มีสเปคไม่มีงานประกันหลังการขายนะครับผม นะฮะสนใจสินค้าตัวนี้ติดต่อที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม เก้า สี่ ห้า หรือนะครับอ่าแอดไลน์มาที่ at sign นะครับ p จุด a จุด navigator นะครับหรือ Facebook นะครับ p จุด a จุด navigator นะครับทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับแอดมิน standby เปิดสายทุกวันตั้งแต่ประมาณอ่าแปดโมงครึ่งถึงสองทุ่มทุกวันนะครับสามารถโทรมาติดต่อได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวอ่าแบบ no script ที่แอดมินสไตล์แอดมินเหมือนเดิมนะครับนะฮะเป็น อี พี ที่สิบเอ็ดประจำปีสองพันยี่สิบเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันถ้า อ่าพูดเร็วไปหรือว่าข้อมูลกระชับไปแล้วฟังไม่เข้าใจตรงนี้ต้องขออภัยนะครับสามารถโทรศัพท์เพิ่มเติมปรึกษาแอดมินได้โดยตรงนะครับผมนะฮะวันนี้ก็ขอจบการรีวิวสินค้าตัวนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ